สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่ดานะคะ พี่ดานะคะ เรือลำนี้นะคะกำลังจะพานักท่องเที่ยวออกสู่ท้องทะเลนะคะ ชื่อว่าเรือวิกตอเรียนะคะวิกตอเรียนะคะ ที่อยู่เมืองที่อิปสวิชที่พี่ดาอยู่นั่นเองนะคะลำนี้มันอยู่ได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบคนนะคะ ตอนนี้กำลังล่องไปแล้วนะคะ คนขับเรือนะคะ ชื่อคุณจอห์นนะคะ เป็นเจ้าของเรือนะคะ เป็นเจ้าของเรือ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆ เขาก็จะออกไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ล่องไปเลยนะคะ ล่องไปเลย ล่องไปเลย ไปชมบ้านเมือง ไปชมปลา ไปชมบรรยากาศกลางทะเลนะคะ แล้วก็จะมี หลายๆสิ่งหลายอย่างหลายๆอย่างนะคะ ที่น่าสนใจวันนี้อากาศดีนะคะ อากาศดีไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะ โอ้สนุกกันมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเมืองที่พี่ดาทำงานอยู่นะคะ แล้วก็ ที่นี่เลยนะคะ เมืองอิปสวิชทาวน์นะคะ ติดกับทะเลนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะมาเที่ยวนะคะ อยากจะมาเที่ยว มาได้เลยนะคะ พี่ดาอยู่นี่ไปแล้วนะคะ เรือลำใหญ่ชื่อวิกตอเรียออกสู่ท้องทะเลไปแล้วไปแล้วนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เขาก็จะกลับมานะคะ ก็จะส่ง คณะทัวร์หรือว่านักท่องเที่ยวกลับมาสู่ พื้นแผ่นดินของอิปสวิชอีกทีนะคะ โอเค ก็คลิปนี้ก็เอามาให้ดูนะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าบรรยากาศ ช่วงยามเย็นช่วงนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ดาก็เก็บบรรยากาศนิดๆหน่อยๆมาให้ดูนะคะ หลังเลิกงานนั่นเองนะคะ หลังเลิกงานนะคะ ก็วันนี้เวลาหกโมงเย็นนะคะ ยังมีแดดนะคะ ยังมีพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยมากๆเลยนะคะ อืมนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปเบาๆ เอาบรรยากาศ ที่ตึกที่ทำงานพี่ดามาให้ดูนะคะ แล้วก็เรือใหญ่ออกสู่ท้องทะเลพานักท่องเที่ยวไปชมบรรยากาศ ท้องทะเลนะคะ อันนี้ก็เป็นเรือส่วนตัวนะคะของคนรวยนะคะ เพื่อนๆของคนรวยกำลังจะออกไปนะคะ ก็เมืองพี่ดาก็น่าอยู่นะคะอิปสวิชทาวน์นะคะ ไม่ไกลจากลอนดอนเท่าไหร่นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับท้องทะเลแล้วก็เรือสวยๆมาให้ดูค่ะนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ยังไงพี่ดาจะกลับไปหาทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย love love ค่ะ